เวลา สิบนาฬิกายี่สิบหกนาที สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จแทนพระองค์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ไปยังท่าวาสุกรี ทรงปล่อยโคหนึ่งคู่ ซึ่งกรมปศุสัตว์ถวาย เพื่อนำไปมอบแก่นายวินัยพึ่งเกษม เกษตรกรอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับเลี้ยงเพื่อขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิต และใช้ประโยชน์ในการเกษตรตามหลักเกณฑ์โครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ แล้วทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนจำนวน หกสิบเก้า ตัว และทรงปล่อยพันธุ์ปลา เก้า ชนิด ซึ่งกรมประมงถวายประกอบด้วย ปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาเทพา ปลาโพง และปลากระโห้ รวม สามแสนเก้าหมื่น ตัว เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาที พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดา เสด็จออกณวังเทเวศ ทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เชิญไปถวาย รวมทั้งแจกันดอกไม้ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาทิตยธรกิติคุณ ท่านผู้หญิงพลอยไพลินเจนเซ่น และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ที่โปรดและมอบให้เชิญไปถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นเสด็จออกณห้องพิธีพระตำหนักวังเทเวศ ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ หลังจากทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์แล้ว โปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชรมหาวัชรราชธิดาเสด็จไปทรงวางพวงมาลัย และทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะที่หอพระและศาลพระภูมิ แล้วเสด็จเข้าพระตำหนัก ทรงกล่าวคำถวายสังฆทาน ทรงประเคนเครื่องสังฆทาน และเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ พระราชาคณะประธานสงฆ์ ถวายน้ำพระพุทธมนต์ พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจเพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน โดยเฉพาะผู้ประสบภัยและผู้ด้อยโอกาส ทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว